สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมจะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ ว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ผลฟุตบอลไทยลีกโปลิศเทโรครับเสมอกับพีทีประจวบไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ชลบุรี เอฟ ซี พ่ายกับทางด้านนครราชสีมามาสด้าไปหนึ่งประตูต่อสองหนองบัวพิชยะนะครับเสมอกับราชบุรีมิตรผลไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งสรุปตารางคะแนนล่าสุดในตอนนี้ครับหนองบัวพิชยะอยู่อันดับสี่ครับยี่สิบแปดนัดสี่สิบสี่แต้มชลบุรีอันดับที่หกครับยี่สิบแปดนัดสี่สิบสามแต้มทางด้านนครราชสีมาอยู่อันดับสิบเอ็ดนะครับยี่สิบแปดนัดสามสิบสี่แต้ม พีทีประจวบนะครับอยู่อันดับสิบสามครับยี่สิบเก้านัดสามสิบเอ็ดแต้ม ไปต่อกันที่ผลฟุตบอลไทยลีกสองนะครับแพร่ยูไนเต็ดเสมอนครปฐมยูไนเต็ดไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งตราด เอฟ ซี เอาชนะทางด้านลำปาง เอฟ ซี ไปสี่ประตูต่อสองเชียงใหม่ เอฟ ซี เสมอกับทางด้านอุดรธานีนะครับไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง เมืองกาญยูไนเต็ดเอาชนะทางด้านราชนาวีไปสามประตูต่อสองและทางด้านขอนแก่น เอฟ ซี ครับเสมอเกษตรศาสตร์นะครับไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ มาดูในส่วนของผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเมื่อคืนมีบิ๊กแมตช์นะครับอาร์เซนอลครับเอาชนะด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปสามประตูต่อหนึ่งเลสเตอร์ครับเสมอกับแอสตันวิลล่าไปศูนย์ประตูต่อศูนย์แมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเอาชนะด้านวัตฟอร์ดไปห้าประตูต่อหนึ่ง ทางด้านนอริชซิตี้ครับพ่ายกับทางด้านนิวคาสเซิลนะครับไปศูนย์ประตูต่อสาม และทางด้านแบรนท์ฟอร์ดครับเสมอกับทางด้านท็อตแนมฮอตสเปอร์ไปศูนย์ประตูต่อศูนย์สรุปตารางคะแนนล่าสุดในตอนนี้ครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ยังนำเป็นอันดับหนึ่งครับสามสิบสามนัดมีแปดสิบแต้มทางด้านของอาร์เซนอลขึ้นมาอันดับสี่ครับสามสิบสามนัดหกสิบแต้มสเปอร์อันดับที่ห้านะครับสามสิบสามนัดห้าสิบแปดแต้มแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอันดับที่หกครับสามสิบสี่นัดห้าสิบสี่แต้มทางด้านนิวคาสเซิลอันดับที่เก้าครับสามสิบสี่นัดสี่สิบสามแต้มเลสเตอร์ขึ้นมาอันดับสิบนะครับสามสิบสองนัดสี่สิบสองแต้ม <coughs> แบรนท์ฟอร์ดนะครับอันดับสิบเอ็ดครับสามสิบสี่นัดมีสี่สิบแต้ม แอสตันวิลล่านะครับอยู่อันดับสิบห้านะครับสามสิบสองนัดสามสิบเจ็ดแต้ม และทางด้านวัตฟอร์ดนะครับอยู่อันดับที่สิบเก้าครับสามสิบสามนัดสามสิบเอ่อขอประทานอภัยครับยี่สิบสองแต้ม มาดูในส่วนของผลฟุตบอลบุนเดสลีกาของเยอรมันอาร์บีไลป์ซิกครับพ่ายกับทางด้านยูเนียนเบอร์ลินนะครับไปหนึ่งประตูต่อสองแฟรงก์เฟิร์ตเสมอฮอฟเฟนไฮม์ไปสองประตูต่อสองไฟบวกเสมอกลัดบัคไปสามประตูต่อสามโคโลนเอาชนะทางด้านอาร์มิเนียบรีเฟลไปสามประตูต่อหนึ่งกอร์เทอร์เฟิร์สพ่ายกับทางด้านไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นไปหนึ่งประตูต่อสี่และคู่บิ๊กแมตช์นะครับบาเยิร์นมิวนิกเอาชนะทางด้านโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับไปสามประตูต่อหนึ่งสรุปตารางคะแนนล่าสุดในตอนนี้ครับอันดับหนึ่งยังเป็นบาเยิร์นมิวนิกครับสามสิบเอ็ดนัดเจ็ดสิบห้าแต้มตามมาด้วยอันดับที่สองโบรุสเซียดอร์ทมุนด์สามสิบเอ็ดนัดหกสิบสามแต้มไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นอันดับที่สามครับสามสิบเอ็ดนัดห้าสิบห้าแต้มอันดับที่สี่เป็นไลซิกนะครับ สามสิบเอ็ด นัด ห้าสิบสี่ แต้ม ไฟบวกอันดับที่ ห้า ครับ สามสิบเอ็ด นัด ห้าสิบสอง แต้ม ยูเนียนเบอร์ลินอันดับที่ หก ครับ สามสิบเอ็ด นัด ห้าสิบ แต้ม มาดูในโซนท้ายตารางกันบ้างนะครับ ทางด้านกัตบักครับ อันดับ สิบเอ็ด ครับ สามสิบเอ็ด นัด มี สามสิบแปด แต้ม และทางด้านของกอยเทอร์เฟิร์สครับ อยู่อันดับ สิบแปด ครับ สามสิบเอ็ด นัด สิบเจ็ด แต้ม ไปต่อกันที่ผลฟุตบอลกันโชเซียอิตาลีนะครับ โตริโน่ครับ เอาชนะด้านสเปเชียไป สอง ประตูต่อหนึ่ง เวเนเซียพ่ายกับทางด้านอาตาลันตาไป หนึ่ง ประตูต่อสาม อินเตอร์มิลานเอาชนะด้านโรม่าไป สาม ประตูต่อหนึ่ง และเวโรนาครับเสมอซัมโดเรียไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง สรุปตารางคะแนนล่าสุดในตอนนี้ครับ อันดับหนึ่งยังเป็นอินเตอร์มิลานครับ สามสิบสาม นัด เจ็ดสิบสอง แต้ม ทางด้านโรม่าอันดับที่ห้าครับ สามสิบสี่ นัด ห้าสิบแปด แต้ม ทางด้านอาตาลันตาอันดับที่แปดครับ สามสิบสาม นัด ห้าสิบสี่ แต้ม เวโรนาอันดับที่เก้าครับ สามสิบสี่ นัด สี่สิบเก้า แต้ม ทางด้านโตริโน่อันดับ สิบเอ็ด นะครับ สามสิบสาม นัด สี่สิบสาม แต้ม ทางด้านสเปเชียอันดับ สิบห้า ครับ สามสิบสี่ นัด สามสิบสาม แต้ม ทางด้านซัมโดเรียอันดับ สิบหก ครับ สามสิบสี่ นัด สามสิบ แต้ม และทางด้านเวเนเซียครับ อันดับที่ ยี่สิบ ครับ สามสิบสาม นัด ยี่สิบสอง แต้ม มาดูในส่วนของผลฟุตบอลลีกเอิงของฝรั่งเศสนะครับ โอลิมปิกลียงครับ เอาชนะด้านมองปริเย่ไป ห้า ประตูต่อสอง แซงเอเตียนพ่ายกับทางด้านโมนาโกนะครับไป หนึ่ง ประตูต่อสี่ และปารีสแซงต์แชร์กแมงครับเสมอกับทางด้านลองไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง สรุปตารางคะแนนล่าสุดในตอนนี้ครับ อันดับหนึ่งยังเป็นปารีสแซงต์แชร์กแมงครับ สามสิบสี่ นัด เจ็ดสิบแปด แต้ม โมนาโกอันดับที่สามนะครับ สามสิบสี่ นัด ห้าสิบเก้า แต้ม ทางด้านของลองนะครับ อันดับที่เจ็ดครับ สามสิบสี่ นัด ห้าสิบสี่ แต้ม ลียงอันดับที่แปดครับ สามสิบสี่ นัด ห้าสิบสอง แต้ม ทางด้านของมงปริเย่อันดับ สิบเอ็ด ครับ สามสิบสี่ นัด สี่สิบสอง แต้ม ทางด้านของไซเอเตียนครับ อันดับ สิบแปด ครับ สามสิบสี่ นัด สามสิบเอ็ด แต้ม <coughs> มาต่อกันที่ผลฟุตบอลเซกุนด้าดิวิชั่นของสเปนนะครับ เรอัลโซซิดัดบีครับ เอาชนะด้านอัมโรเบต้าไป สอง ประตูต่อหนึ่ง ฟูเอลลาบาดาพ่ายกับทางด้านบอนเฟราดิน่าไป สอง ประตูต่อสาม คาตาเคนาเอาชนะด้านคิโลนาไป สาม ประตูต่อศูนย์ และมาลาก้าพ่ายกับทางด้านเอบานะครับไป หนึ่ง ประตูต่อสาม มาดูในส่วนของบุนเดสลีกาสองของเยอรมันนะครับ ชาลเก้ศูนย์สี่พ่ายกับทางด้านเวเดอร์เบเมนนะครับไป หนึ่ง ประตูต่อสี่ โฮเทิร์นคิวเสมอไฮเดนไฮม์ไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง ยาเลเกนสเบิร์กนะครับพ่ายกับทางด้านฮัมบูร์กนะครับไป สอง ประตูต่อสี่ และทางด้านซังเปาลีครับพ่ายกับทางด้านดามสตัดไป หนึ่ง ประตูต่อสอง มาดูในส่วนของผลฟุตบอลลีกเดอร์ของฝรั่งเศสนะครับกองนะครับเสมอโอแซไปหนึ่งประตูต่อหนึ่ง ไปต่อกันที่ผลฟุตบอลสกอตติชพรีเมียร์ชิพนะครับมาเธอร์เวลครับพ่ายกับทางด้านกลาสโกเรนเจอร์นะครับไปหนึ่งประตูต่อสามอาบดีนพ่ายกับทางด้านลิวิงตันไปหนึ่งประตูต่อสองดันดีเสมอเซนต์จอห์นสโตนไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งและเซนต์มิเลนพ่ายกับทางด้านฮิมเบอร์เนียนนะครับไปศูนย์ประตูต่อหนึ่ง มาดูในส่วนของลีกวันของอังกฤษกันบ้างนะครับเอ็กลิงตันเอาชนะด้านลินคอนไปสองประตูต่อหนึ่งชาลตันเอาชนะด้านชูบิลลี่ไปสองประตูต่อศูนย์เชอร์เนมพ่ายกับทางด้านโบตันไปหนึ่งประตูต่อสองคูอเล็กซานดราเสมออิสวิตไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งดอนคาร์เตอร์เอาชนะด้านเบอร์ตันไปสองประตูต่อศูนย์ พีวูดเสมอกับทางด้านวิมเบิลดันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งวีตันคินดอนนะครับเอาชนะด้านมอร์แคมนะครับไปสองประตูต่อศูนย์ พอร์ตสมัตเอาชนะจิลลิงแฮมไปสามประตูต่อหนึ่งลอตเทอแฮมเอาชนะด้านออกฟอร์ดนะครับไปสองประตูต่อหนึ่งซันเดอร์แลนด์เอาชนะด้านเคมบริดจ์ยูไนเต็ดไปห้าประตูต่อหนึ่งวีแกนนะครับเสมอทางด้านพีมัตไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งและทางด้านวีคอมนะครับเอาชนะด้านเชฟเวนเดย์ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ ไปต่อกันที่ผลฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษนะครับลูตันทาวน์เสมอแบ็กพูลไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งบอร์นมัธนะครับพ่ายกับทางด้านฟูลแลมไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งเบอร์มิงแฮมเสมอกับทางด้านมิลวอลนะครับไปสองประตูต่อสองดาร์บี้พ่ายกับทางด้านบริสตอลซิตี้ไปหนึ่งประตูต่อสามฮันซิตี้นะครับเอาชนะด้านเรดดิ้งไปสามประตูต่อศูนย์ปีเตอร์โบโลครับพ่ายกับทางด้านนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับเอาชนะด้านคาร์ดิฟไปหนึ่งประตูต่อศูนย์สโต๊กซิตี้เอาชนะด้านควีนพาร์คไปหนึ่งประตูต่อศูนย์สวอนซีเสมอมิดเดิลสโบไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งและเวสต์บรอมวิชอัลเบียนครับเสมอกับทางด้านโคเวนทรีไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ มาดูในส่วนของผลฟุตบอลเอเรดิวิซีนะครับของเนเธอร์แลนด์กันบ้างนะครับ เอ็น เอ ซี ไมเกนนะครับ พ่ายกับทางด้านอาแจกไปศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ทางด้านของ เอ แซด อักมานะครับเอาชนะด้านฮิราวีนะครับไปสองประตูต่อหนึ่ง อาร์ เอ เค ซี วักไว้นะครับพ่ายกับทางด้านชโวเล่ไปศูนย์ประตูต่อสองและทางด้านคัมบูนะครับ พ่ายกับทางด้านของ พี เอส วี ไอโอเฟนไปหนึ่งประตูต่อสอง ส่วนผลฟุตบอลโกปาเดเลนะครับรอบชิงชนะเลิศนะครับคู่ระหว่างเบติสนะครับ <coughs> ตอนนี้นะครับอยู่ในเก้าสิบนาทีนะครับยังเสมอกันที่หนึ่งประตูต่อหนึ่ง โอเคนะครับผมนี่ก็เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับหากวันนี้มีข้อผิดพลาดประการใดต้องกราบขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยหากดูและชอบใจชอบใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับเพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรา สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ